สวัสดีค่ะนะคะก็ ขอสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ครอบครัวสีดอบิ๊กกี้นะคะ วันนี้นะคะมาภารกิจว่างบ่นี่วันนี้เนี่ย
ว่างประว่าง
ภารกิจว่างนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้านะคะ ที่นาข้าวนะนี่พ่อควานเปียกนะคะนี่
สวัสดีครับ
อืมพ่อควานเปียกนะคะ อันนี้คือ พี่ควานเป่านะคะ
เดี๋ยว
<laughs>
เสียงไม่มี
เสียงไม่มีนะคะ อันนี้พ่อควานเท่าของเรานะคะ ก็ พ่อควานยีนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาตัด หญ้าออกจากข้าวนะครับ หญ้าหญ้าอะไรหญ้าหญ้าต้นกบ
ยาต้นกบ
<laughs> หญ้าหญ้ากบ
จ้ะ
หญ้ามันเยอะกว่าข้าวแล้ว <laughs> หญ้ามันแก่แล้วเราก็ตัดออก
เร่งตึง
ตัดออกให้มันข้าวมันเกิดให้ทัน เพราะหญ้ามันแก่แล้วเราก็ตัดออก
จ้า
หญ้ามันก็ตายพอดีครับ ต้นหญ้าตาย
เสบียงหมดเจริญแล้วเนาะ
สวัสดี
เสบียงนู่นน้องนู่นละ
นอสบี
ดิงโมละกำเป
เออสนมเป็ดผมมีกำลัง
โอ้โมนังพกเกนึงวะเพชรเออ ดูพ่อควานเป่าสตาร์ทนะคะ โอ้เอาเครื่องฮอนด้าชั้นเจียเนาะ
เยอะบะเตอร์ตู้ที่ทำ
ไปแล้วนะคะ อันนี้พ่อควานยีของเราก็กำลังทำอะไรพ่อควานนี่
เครื่องน้ำมัน เครื่องไม่แรงเนาะ เครื่องไม่แรงก็ต้องลังเขา
วันว่างๆนะคะ ก็ไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยนะคะ ตอนเช้าเมื่อเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้าให้ช้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เมื่อเช้าไปเกี่ยวหญ้าให้ช้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ มาตัดใบข้าวนะคะ วันว่างๆนะคะ ไม่มีว่างนะคะ ของพ่อควานนะคะ แม่ควานก็แผนกเสบียงนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ใส่แว่นตาดำแล้วนะคะ
รอไหมครับ
หล่อไหมคะก็พ่อควานถามนะคะแม่แม่จ๋าหล่อไหมถ้าหล่อกดกดติดตามให้ด้วยนะคะ
เพิ่มคะแนนให้ด้วยนะครับ
อืม
เนนเอามาอยู่นะเนน
อืม อืมไปเด้อ จะไป
เย้สตาร์ทมันทันไหม คิดยังไง ผมเท่เนาะ เนนเป็นทางมัน
ไปดูพ่อควานเปียกพ่อควานเป่านะคะ
เบิกไฟจะหนู ดันเบิกไก่เรามันจะดันแค่นั้น
ดูนะคะนาแม่ควานหนึ่งนะคะมีแต่หญ้าเลยนะคะ ไม่ได้ว่างเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ พ่อควานนี้ก็เตรียมการนะคะตอนนี้นะคะ เตียบเตสมาวิกรา
เตียบนี้ตัดกอง
พอตอนเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้าให้ช้างแล้วนะคะ โอ้ยไม่คมเลยพ่อควาน เท้า เออ เออ มันมุด เครื่องของพ่อควานยีไม่คมเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะเดี๋ยวจะให้ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่คมนะคะ พอควานยีก็เริ่มอีกแล้วนะคะเพราะว่าเครื่องแกไม่คมนะคะ
ตัดไม่ได้ตัดเอาหากินเลย
ตัดไม่ได้นะคะใบข้าวเลยตัดหญ้าไปให้ช้างต่อเลยนะคะ ก็ตอนเย็นก็มีผลไม้ออนไลน์ทุกวันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ฝากแม่ๆนะคะถ้าว่างนะคะเข้ามาเมตตาได้นะคะ นั่นก็พอควานเปียกถึงนู้นแล้วนะคะนั่น ควานเป่าก็ถึงนู้นกันแล้วนะคะ นี่นะคะนาของแม่ควานหนึ่งนะคะมีแต่หญ้านะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ มีแต่หญ้าเต็มเลยนะคะ น้ำมันก็แพงมากเลยนะคะโอ้ย มาตัดแต่ละที่นะคะหมด หมดคะแนนไปสองสามร้อยคะแนนเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องของพ่อควานยีนะคะค่อนข้างกินน้ำมันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็มาตัดคนเดียวนะคะวันนี้พ่อควานนะคะพ่อควานว่างๆกันก็เลยมาช่วยนะคะเพราะว่า แต่ก่อนพ่อควานเปียกก็เอาช้างไปผูกนะคะไปผูก ไปผูกแล้วก็ต้องไปเฝ้าด้วยนะคะเพราะว่าเวลา เวลาเอาหญ้าไปไว้นะคะควายวัวนะคะไป แย่งกินนะคะแล้วก็สีดอบิ๊กกี้ก็กลัวนะคะกลัวควายกับวัวนะคะ ก็เวลาควายไปนะคะก็จะหลบให้นะคะถึงจะกินหญ้าอยู่ขนาดไหนก็จะหลบนะคะ หลบให้ควายนะคะหลบให้ควายได้กินหญ้าของตัวเองนะคะ ก็เลยต้องให้พ่อควานเปียกไปนอนเฝ้าตอนกลางวันนะคะเวลาสีดอบิ๊กกี้กินหญ้านะคะแต่ตอนนี้ย้ายไปผูกกกหลักใหม่แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ไปผูกทางทางผี ป่าช้าร้างนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้แม่ๆเห็นเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าพ่อควานพ่อควานเปียกแกอ่านหนังสือไม่ออกด้วยนะคะแกก็เลย ไม่รู้จักพูดด้วยนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าแม่ควานก็ ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ แม่ควานกับพ่อควานยีนี่ไม่ว่างเลยนะคะวันๆนะคะก็กลางวันก็แบบนี้แหละค่ะไปตัดใบข้าวนะคะ ไปตัดใบข้าวดูน้ำดูท่านะคะ ดู อะไรหลายๆอย่างนะคะจากนาข้าวนะคะ ไม่ได้ว่างเลยนะคะ ก็ถ้าคุณแม่ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะก็ แวะเมตตากดติดตามช่องสีดอบิ๊กกี้ให้ด้วยนะคะก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็แม่ควานก็ขอสวัสดีนะคะลงไลฟ์แล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า